ศิษย์เซ็นมีครู Zen Master
บทที่ สามสิบเจ็ด พระปรัชญาตาระ สังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด สายอินเดียมีบัญชามอบภาระหน้าที่ให้พระโพธิธรรมไปเมืองจีน สหายเอ๋ย ขอย้อนกลับไปหารากแห่งความเป็นเซน ครูบาเซนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเศษ ณ ประเทศอินเดีย ทันทีที่พระโพธิธรรมลงเรือออกสู่ทะเล มุ่งเดินทางสู่แผ่นดินจีน ขึ้นฝั่งที่เมืองกวางเจา มณฑลกวางตุ้งพระสังฆปรินายกองค์สุดท้ายสายอินเดียไม่อยู่อินเดียแล้ว ตามคำบัญชาของพระปรัชญาตาระองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมคำพยากรณ์ออกจากปากด้วยญาณหยั่งรู้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นในอนาคต การรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านี้เกิดจากจิตหยั่งรู้นั่นเอง และจะมิใช่การทำนายทายทัก มิใช่หมอดูแน่นอน จากการบันทึกของจีน พระโพธิธรรมนั้นขึ้นฝั่งที่เมืองกวางเจา มณฑลกวางตุ้งเหยียบแผ่นดินจีนเมื่อปีคศห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีเรื่องราวเหตุการณ์เป็นกรณีศึกษาที่เล่าขานกันมาจนบัดนี้ ณ เมืองหนานจิง พระโพธิธรรมได้พบกับฮ่องเต้เหลียงบูตีในราชวงศ์เหลียง บทสนทนาสำคัญมาก เป็นจุดตัดสินของระดับจิต โลกิยธรรม หรือบุญ และโลกุตตรธรรม หรือกุศล ได้อย่างชัดแจ้งมาก ฮ่องเต้จีนโดดเด่นทางทางบุญ ศรัทธาบุญ โอยทาน เป็นบุญญะโลกีล้วนๆ พระโพธิธรรมจากอินเดียมาเมืองจีน ท่านเชี่ยวชาญทางจิต จิตเป็นกุศล จิตรู้แจ้ง จิตเหนือกฎทวินิยม กฎแห่งของคู่ เป็นกุศลจิตล้วนๆ จึงไม่แปลกใจ การสนทนาต่างมีเป้าหมาย มุ่งกันคนละทิศ คิดคนละทาง มิอาจจะไปกันได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้ จากนั้นแล้ว ในคืนนั้น พระโพธิธรรมด่วนต้องตัดสินเพื่อหนีภัยเป็นการด่วน มีจุดเป้าหมายคือ วัดเส้าหลิน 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 ในทันที สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ อังคารที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาแปดนาที